สวัสดีครับทุกคน กลับมาเจอกับเราอีกครั้งกับ Think ช่อง Podcast ที่จะพาคุณมาสำรวจความคิด ความรู้สึก และเรื่องราวน่าสนใจรอบตัวเรา ถ้าคุณชอบเนื้อหา Podcast ที่ทำให้เข้าใจตัวเอง และคนรอบข้างมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เคยไหมครับ เวลาคุณพูดอะไรบางอย่างกับใคร และเขากลับไม่เข้าใจเจตนาของคุณเลย หรือบางครั้งคุณตั้งใจจะอธิบายให้เขาเห็นภาพ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเถียงกันมากกว่าสื่อสารกัน ผมเชื่อว่าหลายคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่Charles Duhiggพูดถึงในหนังสือ Supercommunicator ว่า คนที่สื่อสารเก่งไม่ได้เก่งเพราะพูดเก่ง แต่เพราะเขาฟังเป็น และเข้าใจว่าคนตรงหน้าต้องการอะไรจากการสนทนานั้นจริง ๆ ในหนังสือ Supercommunicator Charles Duhigg แบ่งการสนทนาออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ ๆ คือ การแลกเปลี่ยนข้อมูล practical conversation การแลกเปลี่ยนอารมณ์ emotional conversation และการแลกเปลี่ยนตัวตน identity conversation อย่างแรกคือการแลกเปลี่ยนข้อมูล เป็นบทสนทนาที่มุ่งแก้ปัญหาหรือหาข้อเท็จจริง เช่นเวลาคุณคุยกับเพื่อนร่วมงานว่า ประชุมพรุ่งนี้เริ่มกี่โมง หรือเราจะส่งงานวันไหน เป็นการพูดเพื่อหาคำตอบไม่ได้เน้นอารมณ์มาก แต่ปัญหาคือหลายครั้งเราดันใช้วิธีนี้ในสถานการณ์ที่อีกฝ่ายไม่ได้อยากหาคำตอบ แต่อยากระบายความรู้สึกต่างหากทำให้การสนทนานั้นไม่ work แบบที่ 2 คือการแลกเปลี่ยนอารมณ์ นี่คือเวลาที่อีกฝ่ายต้องการความเข้าใจมากกว่าคำแนะนำ เช่น แฟนคุณกลับมาบ้านแล้วบ่นว่า วันนี้เจ้านายพูดแรงมากเลยอะถ้าคุณตอบว่าก็อย่าไปคิดมากสิ นั่นคือคุณใช้โหมดข้อมูลละ ไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าคุณตอบว่า โห ฟังดูของรู้สึกแย่เลยเนาะ นั่นคือโหมดอารมณ์ ซึ่งมักจะช่วยให้อีกฝ่ายรู้สึกถูกเข้าใจ และเปิดใจพูดต่อ และสุดท้ายคือการแลกเปลี่ยนตัวตน ซึ่งลึกกว่าทั้งสองแบบก่อนหน้า เพราะมันแตะถึงระดับคุณค่าของตัวตน เช่น เวลาคนพูดว่า ฉันรู้สึกว่าฉันไม่เก่งพอ นี่ไม่ใช่แค่การพูดถึงงานนะ แต่คือความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ถ้าเราตอบกลับด้วยการเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้เช่น เธอรู้ไหม เราทุกคนก็เคยรู้สึกแบบนี้ มันไม่ทำให้เธอด้อยลงเลยนะ มันจะกลายเป็นบทสนทนาที่เยียวยาได้อย่างลึกซึ้งขึ้นมาทันที สิ่งที่Duhiggบอกคือ คนที่เป็น supercommunicator จะสามารถสังเกตได้ว่า คู่สนทนาของเขากำลังอยู่ในการสนทนาแบบไหน และจะเปลี่ยนโหมดให้ตรงจังหวะนั้น เช่น ถ้าอีกฝ่ายกำลังพูดด้วยอารมณ์ แต่เราดันตอบด้วยข้อมูล ความเข้าใจก็จะไม่เกิดขึ้นเลย มีงานวิจัยของจูเลียนเทรเชอร์ นักสื่อสารและนักพูด TEDx ชื่อดัง ที่บอกว่าคนเราฟังกันจริง ๆ ประมาณ 25%ของเวลาที่อีกฝ่ายพูดเท่านั้น เพราะส่วนที่เหลือเรามัวแต่คิดว่าจะตอบกลับยังไงมากกว่าเข้าใจเขาไหม สิ่งที่ supercommunicator ทำต่างออกไปคือ พวกเขาจะหยุดก่อนตอบ พวกเขาตั้งใจฟังทั้งคำพูด น้ำเสียง และอารมณ์ เพราะพวกเขารู้ว่าสิ่งที่คนพูดออกมา มักไม่ใช่สิ่งที่ใจเขาต้องการสื่อ ผมจำได้ว่าเคยมีเพื่อนคนหนึ่งเขาชอบพูดบ่นว่าทำไมไม่มีใครเห็นค่าฉันเลย ตอนนั้นผมพยายามปลอบว่าเธอเก่งจะตายไม่เห็นต้องคิดมากเลย แต่กลับยิ่งทำให้เขาเงียบไป จนมารู้ทีหลังว่าเขาไม่ได้ต้องการคำปลอบ เขาแค่ต้องการพื้นที่ให้ได้รู้สึก ถ้าตอนนั้นผมพูดว่าฟังดูมันคงเจ็บมากเลยนะ ที่รู้สึกแบบนั้น เขาอาจจะรู้สึกว่ามีคนเข้าใจแทนที่จะถูกสอนให้คิดบวก Charles Duhigg ยังพูดถึงแนวคิดที่น่าสนใจมากอีกอย่างหนึ่งคือ Looping for Understanding มันคือการวนกลับมาทวนสิ่งที่อีกฝ่ายพูด เพื่อยืนยันว่าเราเข้าใจถูกเช่น งั้นที่เธอหมายถึง คือรู้สึกว่าไม่ได้รับการยอมรับใช่ไหม เทคนิคนี้ใช้ในวงการบำบัดทางจิตและการเจรจาธุรกิจด้วยครับ เพราะมันช่วยให้คู่สนทนารู้สึกว่าปลอดภัย และถูกรับฟังจริงๆ ถ้าพูดถึงมุมของจิตวิทยา งานของ Carl Rogers นักบำบัดผู้บุกเบิกแนวคิด Humanistic Psychology ก็ยืนยันว่าความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มจาก unconditional positive regard หรือการฟังและมองอีกฝ่ายโดยไม่ตัดสิน เพราะเมื่อคนรู้สึกว่าเขาไม่ต้องปกป้องตัวเอง เขาจะเปิดใจและสื่อสารอย่างจริงใจมากขึ้น สุดยอดทักษะการสื่อสารจึงไม่ได้อยู่ที่ปาก แต่อยู่ที่ใจที่เปิดรับและอยากเข้าใจผู้อื่น และในอีกทางหนึ่ง มันยังช่วยให้เราเข้าใจตัวเองด้วยครับ เพราะทุกครั้งที่เราฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ เราก็ได้ฝึกฟังเสียงในใจเราไปพร้อมกัน ลองคิดดูสิครับ ถ้าในที่ทำงาน หรือในครอบครัวของเรา ทุกคนสื่อสารด้วยใจที่อยากเข้าใจ ไม่ใช่แค่พูดให้ชนะ โลกใบนี้คงสงบและอ่อนโยนขึ้นเยอะเลยจริงไหมครับ และนั่นก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดของเราในวันนี้ ขอบคุณที่ฟังมาจนจบ แล้วพบกันตอนหน้าที่ Think พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ